นี่ครับ ที่ริมสระนะฮะ ก็จะมีดอกกระเจียวนะครับ
เออ ส่ำนั่นละ
โอ้ อันนี้เป็นดอกกระเจียว
นี่ดอกกระเจียว
โอ้ มีหลายต้นเลยนะแม่
ดอกกระเจียวแดง
โอ้ กระเจียวแดงนะ
ไม่ใช่ดอกกระเจียว บ่แม่นดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวแดงนี่
โอ้ แล้วเขาไปทำอะไรกินนะแม่
เดี๋ยวลวกกิน จิ้ม
ลวก
จิ้มปลาร้า จิ้มป่นนี่ล่ะ
โอ้ ครับ
นี่ต้นมัน ต้นกระเจียว
ต้นกระเจียว อันนี้มันออกเองเหรอ แม่มาปลูกครับนี่
เอามาปลูก มันออกเองมันน่ะ นะ มันอยู่ใกล้ๆ กันเลย มาจับมาแค่กัน
โอ้ ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวนะฮะ รสชาติมันเป็นยังไงแม่ ดอกกระเจียวเนี่ยครับ
มันก็ทางเดียวเราดี มันก็แซ่บดี
มันมีขมๆ หวานๆ เนาะ
บ่มีขม ออกหวานนิดๆ
ออกหวาน
หอมเนาะ ครับ ดอกกระเจียวขาวมันจังหอม
ครับ
นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่เบ้อเร่อพุ้น
โอ้ นี่ฮะ เขามาลวกกับอะไรอะแม่
กับป่นกับแจ่ว
โอ้ นี่ครับ ดอกกระเจียวนะฮะ
ดอกกระเจียวเขียวแดงเต็มต้น
นี่ ได้เพลงมาหนึ่งท่อนแล้วฮะ
เออ ดอกกระเจียวเขียวแดงเต็มต้นเนี่ยนี่
ครับ แหม อันนี้เป็นเนื้อเพลงแน่เลย <laughs> แม่เอาสักท่อน สักท่อนครับ <laughs> ดอกกระเจียวเขียวแดงเต็มต้น แล้วอะไรต่อแม่
ร้องว่างได้ บ่ ร้องบ่ได้ มันลืมแล้วเพลงนี่
เพลงดอกกระเจียวลืมแล้ว
ลืมแล้วดอกกระเจียว
นี่ครับ แม่ครับ อันนี้นี่ที่ว่าไปไต่เห็ดนี่ ไปเข้าป่าแบบนี้นะครับเนาะ
เข้าป่าสิแล้วนี่
โอ้ ครับ
ก็นี่อีกเรื่องหม่อง
เป็นจอมปลวกเยอะเลยนะครับนี่
ไปนำโพนสิเห็ดไข่ มันนำจอมปลวกนะ เห็ดไข่คือนำจอมปลวก
อ๋อ เห็ดอะไรนะครับแม่
เห็ดไข่
เห็ดไข่ฮะ อ๋อ
เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่ นี่กองฟางไว้งัวกิน กองเฟียง
ครับ
นี่ดอกนี่สิมันจังอร่อยนี่
อ๋อ อันนี้
ดอกนี้มันแก่แล้วนี่ เพิ่นว่ามันเฒ่าแล้ว
ครับ
ดอกนี้หนุ่มๆ
ตูมๆ อยู่เนาะแม่เนาะ โอ้ ครับ
ดอกตูมมัน
ดอกกระเจียวนะ
ดอกกระเจียว
มัน โอ้ เนี่ย
ใบบักตูม
ใบบักตูม
ใบบักตูมนะครับนี่
หอมหอม
โอ้ แม่
กินกับลาบงัว กินกับก้อยปลา
อ๋อ เขาเด็ดยอดมาเหรอครับแม่
เด็ดเอายอดใบอ่อนๆ มันนี่ เด็ดเอาใบอ่อนๆ มัน
อ๋อ ครับ มันใช่อันเดียวกับมะตูมนั่นใช่ไหมแม่
แม่น อันเดียวกัน
อ๋อ อันเดียวกัน
มันหอมหอม
โอ้ ผมเพิ่งมาเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ต้นมะตูม
ที่เอายอดอ่อนๆ มันกินกับ
ที่เขาเอาลูกมันมาทำน้ำมะตูมใช่ไหมแม่
เออ แม่นๆ
อ๋อ เราเคยเห็นเลยนี่
ต้นมะตูม
อ๋อ ครับ
หน่วยมันบ่มีบ่ หน่วย บ่เห็นหน่วยมันเนาะ
มีต้นเล็กอยู่เนาะ
หน่วยมันไหวแล้ว มันเริ่มเป็นต้น พุ่นบ่ ต้นพุ่น กำลังทำบัก กอก อันนั้น <laughs> ยายน้อย เขาอีน้องลูกเรามา มาเล่นน้ำมาเด้อ มากินข้าวปลาเด้อ
ครับ มากินข้าวปลาด้วยกันครับไอ้ ครับผม ครับ ครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆ สระนะครับ
มันบ่ฮู้จัก มันก็เว้าไว้เนาะ
ฟังไหมบอก มาหน่อยอยู่ไส
มากินข้าวสวยนำกันเด้อ
เรามา
กินข้าวปลา
เรามาลงข่ายดักปลานะครับ กับพ่อใหญ่เทพ แล้วก็ได้มาถ่ายบรรยากาศผัก เก็บผักอะไรต่างๆ นะ ได้
ปลา มาหากินนำปลา
มาหากินนำปลานะครับ ก็ได้หลายบรรยากาศเลยนะ นี่ก็เป็นตาข่ายที่พ่อใหญ่เทพลงไว้ โอ้ย ปลาออกตรงนู้นนะ เพื่อนเห็นไหมฮะ ตัวโตเลยนะน่ะ
พ่อใหญ่เทพ ปลาขึ้นแล้ว
พ่อใหญ่เทพกำลังกินแหย่ไข่มดแดง
โอ้ กำลังกินแหย่ไข่มดแดงฮะ
มากินข้าวปลา
นี่ครับ
หากินนำปลาเลย
เดี๋ยวอ้อยก็จะลงไปช่วยพ่อใหญ่เทพไล่ปลาที่ข้างล่างสระนะฮะ ลงไปไหมฮะ
ปลานี่มันน้ำมันหลาย
ครับ
แต่น้ำมันน้อยๆ มันบ่ไหว แต่อันนี้ก็ติดแต่ละสองตัว ตาใหญ่ๆ นั่นเห็นบ่ มันไปยังไงเหลือ
เมื่อกี้เห็นขึ้นตรงนู้นตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ ครับ
เฮ็ดจั่งใดหั่นจั่งสิได้ปลา เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ปลา
โอ้ย ก็จังว่านี่แหล้ว น้ำมันหลายปานนี้
มันคือบ่แล่นมาตำบ่เลย
มันก็ย่านตายกันแล้วก็ห้อง มันเห็นแนวดักไว้ มันก็ถอยๆ คือกัน
กลางคืนนั่นน่ะ นี่เก็บยอดมะกอก กินกับก้อย
ก้อยปลา ก้อยปลา
ก้อยปลาครับ กี้ได้เห็นสามตัวแล้วครับ ครับ ครับผม
ยอดมะกอก ยอดมะกอก
นี่ครับ ยอดมะกอกนะฮะ
ยอดมะกอก กินกับก้อยปลาก็ได้ กินกับลาบงัวก็ได้
ครับ เขากินกันแบบดิบๆ เลยครับแม่
กินดิบๆ มันจะออกรสเปรี้ยว
ครับ
รสเปรี้ยว
ยอดมะกอก
เวลาเฮากินแล้วมันก็มีรสชาติแตกต่างกันกับใบบักตูมคนละอย่าง
ครับ
อันนี้เปรี้ยว
อันนี้ออกเปรี้ยว อันนี้สิออกหอมยอดบักตูมนี่
อันนี้ไม่ใช่มะกอกน้ำใช่ไหมแม่
บ่ อ๋อ มะกอกที่เขาใส่ส้มตำน่ะ
อ๋อ ครับ มะกอก
มะกอก
ที่เขาใส่ส้มตำนะฮะ นี่ครับ แม่กำลังเก็บยอดมะกอกนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาไปกับก้อยนะครับ ก้อยอะไรครับแม่
ก้อยปลา
ก้อยปลา ปลาตะเพียนที่เราจับมาสดๆ
เออ ปลาตะเพียนที่เราจับมาว่าหั่นล่ะ
อ๋อ ครับ ปลาตะเพียนที่เราจับมาสดๆ เมื่อกี้นะครับ โอ้ นี่มีรังมดแดงด้วยแม่
<laughs>
รังมดแดงน้อยอันนี้ครับ
เออ รังมดแดง
โอ้โห เนี่ย เยอะจริงๆ ครับ รังมดแดง มีไข่ไหมแม่แบบนี้ฮะ
บ่มี รังน้อย
โอ้ แม่ไม่กลัวมันกัดเหรอครับแบบนี้ โอ้
รังน้อยบ่มีมด บ่มีไข่
ครับ
มันกำลังสร้างรัง มันตัวใหญ่
แต่ไข่มดแดงนี่มีทั้งปีเลยไหมครับแม่
มีแต่หน้านี่ล่ะ ส่วนมาก มันสิเป็นไข่ มันสิเป็นไข่แต่หน้าแล้ง
ครับ
เข้าหน้าฝนก็เริ่มเป็นตัวเป้งตัวแก่
อ๋อ
ก็บ่มีไข่แล้ว เริ่มอยากวายแล้ว
ครับ
ไข่เริ่มอยากวาย อยากเป็น
แต่อย่างนี้เป็นต้นอะไรครับแม่
ต้นลิ้นฟ้า
อ๋อ ต้นลิ้นฟ้า ต้นลิ้นฟ้านะฮะ เนี่ย
นี่ต้นลิ้นฟ้า
โอเค ขอกินโค้กหน่อย มา ขอกินโค้กหน่อย ดูพ่อใหญ่ล้วนกับพ่อใหญ่เทพนะครับ ไล่ปลา เดี๋ยวเรามาดูหญ้าตดหมาฮะ เพื่อนๆ ที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนะ
ยอดนี่
นี่ครับ เป็นใบแหลมๆ นี่เนาะแม่เนาะ โอ้ เป็นเครือแบบนี้นะครับ นี่ครับ เครือหญ้าตดหมานะ ทำไมถึงชื่อหญ้าตดหมา เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันดูนะ <laughs> ผมว่าคิดว่าน่าจะตั้งชื่อตามกลิ่นมันนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ใบหญ้าตดหมานะ เพื่อนๆ ได้กลิ่นเหมือนผมไหมฮะ โอ้ย
เหม็น
มาลองดมดู
เหม็น
ลองดมดู กลิ่นมัน อื้อหือ
มันเหม็นคิ้ว
มันเหม็น เหม็นอุ่มๆ เหมือนกลิ่นตดอะ <laughs> กลิ่นสักอย่างอะ เออ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไผ่อะไรครับแม่
หน่อไผ่ หน่อไผ่สังไพร
ไผ่อะไรนะครับ
ไผ่สังไพร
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 ไผ่สังไพร อ๋อ นี่ครับ
หน่อไม้สังไพร หน่อไม้สังไพร
อ๋อ
นี่มันขึ้นมาสูงแล้ว เมื่อนี่บ่ได้ตัดมัน
ทีแรกผมมองไกลๆ นึกว่าไม้ไผ่ลวก แต่ไม่ใช่นะแม่เนาะ
อ๋อ หน่อไม้สังไพร
ไม้สังไพร โอ้ หน่อนี่เก็บกินได้ทั้งปีเลยไหมแม่
แม่น
โอ้ ครับ
น้ำมันก็ขึ้น
อ๋อ ต้องหมั่นรดน้ำนะ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ เดินตามแม่ใหญ่ตุ่มนะครับ ไปดูต้นอะไรไม่รู้สักอย่างนะฮะ ต้นอีปุกนะฮะ อ๋อ หัวกระปุก อ๋อ มันเป็นต้นบุกนั่นเองนะฮะ อ๋อ ครับผม
นี่ต้นมันงามๆ นี่กำลังซ้ำนี่ก้อยแซ่บเลยนี่ ก้อยแซ่บนี่
อ๋อ เอามาก้อยนะครับแม่
ไปเผาก้อย
อ๋อ ต้องมาเผาก่อน ต้นบุกนะครับ ที่เขาเอามาทำไอ้นั่นนะ เขาใช้ส่วนไหนมันแม่ เขาบอกว่ามันมีหัวบุกใช่ไหมฮะ
มันมีอยู่แล้ว หัวก็อยู่
อ๋อ ใต้ดิน มีหัวอยู่ใต้ดิน ถ้าต้นแบบนี้นี่หัวมันใหญ่ไหมแม่
ใหญ่พี้ล่ะ ซ้ำพี้ล่ะ
โอ้ ครับ
ขนาดกลม
อ๋อ ถ้าอย่างปกตินี่แม่ได้ขุดหัวบุกมันขึ้นมา
บ่ ไหมฮะ เอากินแต่ต้นมันนี่ ตัดแค่นี้
ครับผม
ตัดนี่ เอาไปเผา อ๋อ เผาไฟ ก็ลอก ลอกอันนี้มันออก เปียกมันออก
ครับ อ๋อ
ไปยำ
แล้วนอกจากยำนี่เราเอามาประกอบอาหารอย่างอื่นได้อีกไหมครับแม่
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้
มาแกงใส่หน่อไม้นะฮะ อ๋อ
แกงใส่หน่อไม้แซ่บ
ครับ ต้นบุกนะครับ นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่ไม่เคยเห็นนะฮะ ที่เป็นต้นแบบนี้เนาะเนาะ อันนี้แม่ปลูกนานหรือยังครับ กว่าต้นจะโตขนาดนี้นะฮะ
ปลูกกัน ถึงเวลามันยามนี่ หน้านี่มันออกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาปลูกหน้า ปลูกยามใดก็ซ่าง แต่ว่าฝนตกมันขึ้นเลย
เพราะว่าหัวมันมีอยู่ใต้ดินแล้วนะแม่เนาะ อ๋อ ครับ
เฮาหัวมันมาฝังไว้แล้วมันก็ขึ้นมา ถืกฝนมันก็ขึ้นมา
อ๋อ
มันก็ปลูกบ่ยาก
อ๋อ ครับผม แล้วไม่ต้องได้มาดูแลอะไรมันใช่ไหมแม่
บ่ได้หดน้ำหดหยัง
อ๋อ
ฝังไว้ในดินเลย แล้วฝนตกมาก็ขึ้นเอง
ครับผม
มันต้นบักละกำ
โอ้ ต้นละกำนะครับ อ๋อ ครับ
ต้นละกำ
ปลูกนานหรือยังครับแม่ ต้นละกำเนี่ย
2 ปี 3 ปีอะดิ
อ๋อ
ไม่อยากเอาลงไปหยัง ตัวคุ้ม
นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศสวนริมนาของแม่ใหญ่ตุ้มนะครับ
คุณจะปลูกได้อาทิตย์เดียวมันก็หญ้าขึ้น
โอ้ นี่นะครับ ต้นหอมปลูกอาทิตย์เดียว แม่ได้มารดน้ำทุกเย็นไหมครับนี่
รดอยู่แล้ว ฝนบ่ตก ฝนตกก็บ่ได้รด
ครับ เนี่ย
น้ำคลองไหลมา น้ำมาเลยเป็นฮูลง
ระวังเด้อ นี่บ่ทุบให้มันแตก นี่มันเป็นโพรง
นี่ทะลุบ่
อ๋อ
ตกลงมา
ทำไมขาติด
นี่
เนี่ย พลุบลงนะ
นี่
ดินทรุด
มันทรุดลงหม่องนี่นี่
อ๋อ
โอ้ย
ผักหนอกจะปลูกผักนี่งามงามเลยนี่ เหี่ยมันงาม ไปปลูกอยู่ก็ ปลูกก็กระถางงามงามจ้ะ
อันนี้ต้นหม่อนที่แม่เด็ดใบมันไปเลี้ยง เลี้ยงหนอนใหม่เมื่อกี้เนาะ แต่ชะอมนี่เขาเรียกอะไรแม่
ผักขา
ผักขานะฮะ ครับ
ผักขา
นี่เก็บมองแม่นบ่ เก็บมองหรืออีหยัง เพิ่นเอิ้นอีหยัง
โอเคครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ผมได้มาเที่ยวที่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนานะฮะ นี่เป็นตอนกลางวันนะฮะ ออกบ่ายๆ แล้วนะ เป็นบรรยากาศที่สงบๆ นะครับ ถ้าเพื่อนๆ เบื่อบรรยากาศในเมืองที่มีแต่รถติด มีแต่ตึกนะ ก็มาดูบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆ แบบนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมมากๆ นะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Jib Enjoy กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ